สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นกุมารทองนะครับเรียกทรัพย์ นะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับออกโดย สำนักสงฆ์เขาดินเนินหย่องนะครับ หลวงพ่อสุพจน์วัดเขาดินเนินหย่องเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อสาครนะครับหลวงพ่อสาครได้มาปกครองดูแลสำนักสงฆ์นี้นะครับ ก็เลยอุปการะสำนักสงฆ์นี้ออกวัตถุมงคลหลายรายการนะครับแต่ตอนหลังผมไปเนี่ย หมดเกลี้ยงนะครับกุมารทองนี้ก็เพิ่งได้มานะครับสร้างในปี 2553 นะครับตามหลวงพ่อสาครเสกนะครับ ตอน ก่อนน้ำท่วมใหญ่ในปี 2554 นะครับข้างล่างก็เขียนจิเจรุนิ นะครับ นมาพัทะ สุดนี้อ่านไม่ออกครับ จานดินสอนะครับแล้วก็มีหมายเลข7เขียนเลข7ตรงนี้ แต่เห็นทุกองค์ก็หมายเลข7นะ ใต้ฐานก็ ใส่แผ่นเงินจานแล้วก็มี ผงพายกุมารนะครับผงพายกุมารเนี่ยก็ทำตั้งแต่สมัยหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ละ นะครับแล้วก็สืบทอดกันมาเรื่อยหลวงพ่อสาครก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิมนะหลวงปู่ทิมบอก มีอะไรก็ต่อไปให้ไปหาหลวงพ่อสาครนะครับเสียดายท่านมรณภาพเร็วนะครับ ท่านมรณภาพไปแล้วก็จะทิ้ง นะครับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับไว้ให้ นะครับช่วยเหลือพุทธศาสนิกชนต่อไปนะกุมารทองเนี่ย นะครับเป็นความเชื่อในศาสนาผีนะครับของเราเป็นศาสนา ไทยเนี่ยประกอบด้วยศาสนาผีศาสนาพุทธและก็ศาสนาพราหมณ์นะครับ ศาสนาผีเกิดก่อนเลยนะครับ จนชาวไทยพอตั้งประวัติศาสตร์ตอนหลังค้นพบแล้วนะครับว่าเราอยู่ดินแดนตรงนี้มาเป็นหมื่นปีนะครับ ค้นพบที่โคราชไม่ใช่มาจากเทือกเขาไตเทือกเขาไตนั่นเป็นคนไตคนจีนตรงนั้นน่ะที่อพยพลงมาทีหลังอีกที แต่เริ่มแรกเนี่ยเราอยู่ที่อีสานนะโคราชน่ะเป็นหมื่นปีแล้วนะครับผม ความเชื่อทางศาสนาผีก็เกิดขึ้นก่อนเพราะว่าจะเกิดก่อนทุกศาสนานะเกิดก่อนศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธด้วยอีก นะศาสนาผีเนี่ยมีอยู่ในทุกชนชาตินะครับ สิ่งที่เป็นมรดกของศาสนาผีก็เป็นกุมารทอง รักยมอะไรต่างๆนะครับนี่คือเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในศาสนาความจำความเชื่อศาสนาผี นะครับ ซึ่งมันก็เกิดปรากฏการณ์จริงนะครับ ถ้าใครเคยสัมผัสก็จะรู้นะ อย่างผมเองก็รู้นะสัมผัสผมเลี้ยงกุมารทองเยอะ นะครับเลี้ยงกุมารทองเยอะ แต่ก็ปล่อยให้เช่าบูชาไปเยอะนะครับ คือซื้อมาขายไปได้ราคาแล้วขายออกประมาณนั้น นะครับ แบ่งๆกันเช่าแบ่งๆกันเอาไปใช้กันนะครับ ผมเนี่ยมีกุมารทองเล่าให้ฟังนะตอนที่อยู่คลอง11จะมีกุมารทองอยู่ตะกร้าหนึ่งก็ปรากฏว่า กลางคืนยังไม่ทันหลับนะปิดไฟจะนอนแล้วเอาขาเนี่ยนะครับชี้ไปทางตะกร้าวางพื้นนะใส่กุมารทองปรากฏว่าไม่มีมาปัก ผมก็เลยรู้ว่าเป็นกุมารทองก็เลย ลุกขึ้นมาแล้วก็หันหัวไปทางกุมารทองแล้วก็นอนต่อนะผมไม่กลัวผี ถ้าเป็นคนอื่นคงวิ่งป่าราบนะอยู่ที่บ้านคลอง11นะครับบ้านสวนนะเงียบๆดีผมชอบ นะเพื่อนผมชอบล้อตลอดผีหลอกผีหลอกก็ผมเลี้ยงเต็มเลยนะกุมารทองเลี้ยงเพียบ นะครับ วิธีการผมก็คือจะไปไหนก็จะอัตโนมัตินะกุมารทองทุกรูปทุกองค์ที่ ถ้าบูชามาก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย ผมไปไหนกินอะไรก็แบ่งๆกำลังกันไปกินแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่บ้านเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับเคยไปวัดนะชื่อดังเกจิชื่อดังองค์หนึ่งเขาบอกโอ้โหมากันเพียบเลย ก็กุมารทองก็ตามไปนะไปนู่นไปนี่ นะเข้าวัดได้นะกุมารทองนะเพราะว่า พระเกจิชื่อดังก็เห็นมาแล้วนะครับ เห็นมาแล้วสมัยเด็กๆผมเคยเลี้ยงรักยม นะปรากฏว่าวิ่งกันคึกคักคึกคักตอนนั้นผมอยู่ป.4 ป.5 มั้ง นะก็กลัวตอนหลัง เอ๊ะเอาไงดีเราก็ทางบ้านก็จะให้เรียนหนังสือสุดท้ายก็เอาไปปล่อยผมดูวิธีนะเพราะผมเล่นพระตั้งแต่สมัยเด็กๆครับป.4 ป.5 อ่านหนังสือพระว่าโอเควิธีปล่อยกุมารรักยมก็คือเอาไปละเทลงน้ำ ก็เทน้ำทิ้งไป รักยมนั้นเนี่ย นะครับบอกเลยนะมาจากวัดพรหมสุวรรณสามัคคีนะคนเสกเป็นฆราวาสในวัดนั่นนะฮะเป็นชายพิการ ใกล้ๆโรงเรียนผมอยู่อัสสัมธนนะเมื่อก่อนเรียนอัสสัมธนป.4 ป.5 ป.6 นั่งรถเมล์ไปนะ แปลกนะเป็นฆราวาสจะเสกกุมารรักยมไปขังวิ่งกันไปวิ่งมาทั้งวันกลางวันไม่มีใครอยู่ชั้นสองอยู่ในบ้านตึกแถวนะมีเสียงวิ่ง สุดท้ายก็ปล่อยดีกว่าเพราะว่าเราเป็นเด็กๆแต่ตอนนี้ยังเสียดายนะ เก็บเอาไว้ก็แจ๋วเลยชอบนะผมก็สะสมให้เยอะเหมือนกันพวกกุมารทองพวกอะไรพวกนี้ อย่างที่บอกก็แบ่ง ให้คนเช่าไปเหมือนกันนะครับตรงนี้ทำจากเรซินนะครับ เรซิน แล้วก็เนื้ออุดผงพายกุมารนะถ้าใครเลี้ยงกุมารทองบ่อยๆนะครับก็จะรู้ สัมผัสได้ถึงพลังนะ มีคนปล่อยผมรีบเช่าเลยนะครับ อย่างที่บอกผมไปวัดเขาดินเนินหยองไม่มีนะตอนนี้หมดแล้ววัตถุมงคลที่วัดไม่มีให้เช่านะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ มีอยู่องค์เดียว มาช่วยเรียกทรัพย์ทำมาค้าขายนะใครที่มีดวงเรื่องของโชคลาภก็อาจจะมาบอกโชคลาภนะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ ตั้งนะโมสามจบแล้วว่าดังนี้นะฮะ จิตเจรุนิ จิตตังเจตสิกัง รูปังนิพพานัง ตังนิพุติง พะทะนะมะปะตะวิทาตุ ทีคังวากะสะ จะพะวาโตเสโถ เอกชัง ปะลัง ยิตวาสามจบนะครับ แล้วก็อธิษฐานนะครับ เรื่องของโชคลาภค้าขายเมตตาค้าขายเลขเงินเลขทองป้องกันภัยนะครับ จัดสร้างโดยสำนักสงฆ์เขานะครับ เขาดินยองนะฮะ แต่ในนี้เขียนว่าเขายางยองอาจจะมีการเปลี่ยนชื่อตอนหลังนะต้องไปเช็คประวัติดู รายการนี้ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ